คราวนี้ตนเป็นที่พึ่งแก่ตน คำว่าตนเป็นที่พึ่งแก่ตน ภาษาคนก็ชัดๆอยู่แล้วตนทำงานช่วย ตนให้รอดตนที่ที่พึ่งแก่ตนแก่ตนหาเลี้ยงปากหาเลี้ยงท้องด้วยตนเป็นที่พึ่งแก่ตนนี่ภาษาคน ถ้าเป็นภาษาธรรมลึกกว่านั้นคือจิตมันช่วยตัวมันเอง จิตที่ฉลาดขึ้นค่อยๆฉลาดขึ้นแล้วช่วยตัวเองได้มากขึ้นนะ จิตมันดวงเดียวเนี่ยมันโง่ก็เป็นทุกข์มาเจ็บปวดฉลาดขึ้น แล้วก็ทำถูกต้องขึ้นมานิดหนึ่งเป็นลำดับเป็นลำดับเป็นลำดับนี่จิตมันช่วยตัวมันเอง เพราะความทุกข์มันบีบคั้นอย่างนี้ เรียกตนพึ่งตนเองแท้ๆ เพราะตนไหนมันไม่มีนอกจากจิต จิตฉลาดสามารถช่วยตัวเองขึ้นมาได้ทีละนิดละนิดเรียกว่าพึ่งตัวเอง ทีนี้คำว่าตัวตนตัวตน หรือบางทีก็เรียกว่าตัวกู้ก็ได้ ภาษาคนนั่นมันก็ตามที่สัญชาตญาณมันรู้สึก สัญชาตญาณความคิดนึกเกิดได้เองไม่ต้องเล่าต้องเรียนอ่ะมันเกิดความรู้สึกได้ว่าตัวกูหรือตัวตนมันมีมาในสิ่งที่มีชีวิต แล้วพอมันมาหลงมากขึ้นมีอวิชชาตัณหาอุปาทานมากขึ้นตัวกูก็เข้มข้นเข้มข้นขึ้นนี่เป็นตัวกูที่มาจากอวิชชา มาจากสัญชาตญาณตามธรรมชาติแล้วมันก็เข้มข้นขึ้นด้วยอำนาจของอวิชชาที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จึงเรียกว่าตัวกูตัวกูเนี่ยตามที่ อวิชชามันรู้สึกหรือสัญชาตญาณมันรู้สึก ในภาษาธรรมก็ว่าตามที่กิเลสมันรู้สึกตามที่กิเลสมันรู้สึก อุปาทานมันรู้สึก